เปิดภาพมาก็จะเห็นป่าเนาะพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่สุขสู่คนเด้อพ่อพ่อคือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้ก็เข้าครัวเนาะสิมาเฮ็ดเมนู ก้อยปลาพี่น้อง เมนูก้อยปลากินเช้าเนาะปลาก็พ่อเฮา ตึกจากนาเด้อพี่น้อง ปลาในหนองเจ้าของเองอันนี้ก็จะเป็น ปลาเกล็ดแลบ ปลานวลจันทร์หรือว่าปลากินหญ้าบ้านก็เอิ้นปลากินหญ้าเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ทำการอันถอดเกล็ดพอเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ถอดเกล็ดเรียบร้อยเราก็จะมาแล่แล่เราจะมาหั่นหั่นเราจะไปคั่นมะนาวแล้วก็สิมาก้อยเรียบร้อยก็สิมาอุหรือว่าขั่วพี่น้อง ไปไปเบิ่งตอนแรกเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้สิมาแล่ปลาก่อนพี่น้อง
ปน้ำปะ
ปลากะ ใหญ่อยู่ได้ ปลากะใหญ่อยู่
เลิก
แม่นคม ยาวแต่แตะปลานี่เนาะ แต่ก้างนี่โอ้ยสุดยอดเลยเด้นี่ค่ะ มันก็สิเปียกๆนะเด้อพี่น้องอัน มองเห็นดูเห็นกินก็ได้เคียงกับสีดำๆสิแหละ เตียนปุกไม้บ้านเฮาดิอืมพี่ ก้างมันกันนะเฮาก็จะเอาไปต้มเนาะ ต้มสด
ได้กุญแจฮะ เดี๋ยว
ได้เนื้อปลาประมาณนี้พี่น้อง ชิ้นต่อไปปลาตัวนี้ไข่เนี่ย มันใส่ตู้เย็นแล้วมันบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ เนื้อมันหั้นนะ พี่น้อง เดี๋ยวเขาก็จะมาหั่น เอาสิ้นก่อน หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ไปต้ม ตอนนี้กำลังข้างน้ำไว้อยู่ เอาสิ้นก่อน ลาบก็แซ่บแต่นี่นะ ลาบเหนียวค่ะเด้ ตัวมันนี้ค่อยสิคั่นก้อยกิน พักไว้ก่อน มื้อนี้น่ะน้ำหมอกแห้งแห้งเย็นน้ำหมอกตอนเช้านะ ตอนสายนี่ยัน ฮ้อนเติบอยู่มื้อนี้ มีแต่ในนี่เนาะซีนมัน ไม่ยัง ไม่ยังพูดมากเพิ่นพูด มาแม่แม่ยังนั่นนี่น่ะนะ หืม โนมิกี้แม่แม่ บางคนเพิ่นแล่เป็นอยู่เพิ่นเฮ็ดคักคือยังไงได้เนี่ย ไว้ปับปับปับเฮ็ดในร้านอาหารเด้พี่น้อง ที่ข่อยนี่มั่วซั่วได้บ่ได้เป็นได้นี่ ถูจะไทยไปซั่นแหละ กระดูกก็ออกก้างก็ออกน้ำ ได้สำนี้ พักไว้ก่อน ตัวนิดตัวน้อย ส่วนเด็กๆเพิ่นก็ กินปลานิลย่างเนาะมื้อนี้ ย่างปลานิลไว้ให้เพิ่นแต่คืนนี่ดอกพี่น้อง อืม ตอนนี้เราก็หั่นเนื้อออกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ประมาณนี้แช่น้ำเกลือไว้ก่อน ให้มันสมัดโตก่อน จักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นพวกก้างแล้วก็หัวเนาะจะมาฝักฝักแล้วก็จะไป ต้มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็ข้างแล้วเนาะพี่น้องข้างน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยหัวปลานั่นแหละ เออ ต้มหัวปลาสด ปิดฝาไว้ก่อน ตอนนี้ต้มปลาก็เดือดเต็มทีเนาะพี่น้อง ต้มปลาเนี่ยบ่ได้ใส่หยังหลายดอก ส่วนพวกข่าพวกไข่ทั้งหลุมเด้อพี่น้องเอ้ย มันเป็นแสงเนาะ แสงแดดมันส่องมาแล้วก็ควันมันขึ้นก็บ่ค่อยเห็นปานใด ใส่เกลือใส่ชูรส น้ำปลาแดกหน่อยหนึ่ง แต่ต้มปลานี่ง่ายที่สุดเนาะมันมันบ่ดนปานใดนะในเวลาการต้ม ว่าน้ำเดือดก็คักประมาณหนึ่งก็ สุกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจะมาป่งแล้วเราก็จะไปหั่นเห็ดก้อยเนาะ ไอหวนๆพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้เลยเนาะ มันคือสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาหั่น เนื้อปลาก่อนบัดนี้โม่ว่าจะเป็นยังไงเพราะเนื้อปลามันปลาเมื่อวานนี่เขาใส่ตู้ไว้แล้วก็มาเห็ดมื้อนี้นะมันจะแบบว่าเนื้อมันจะ แล้วๆแบบยุ่ยๆนะพี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้องเนื้อปลาที่เขาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะมาหั่นใส่หม้ออันนี้ก็จะคั่นน้ำบักนาวเนาะ คั่นน้ำบักนาวให้มันเนื้อมันสมัดสมัดโม่ว่าสิสมัดหรือสิยุ่ยเด้ แล้วก็เราก็จะมาปรุงเครื่องเราก็จะมาอุหรือว่ามาคั่ว บอกกินดิบเด้พี่น้องย่าน ปลาน้ำจืดปลานี่ซานใบไม้ในตับล้วนๆเด้นี่ แต่ว่าไทบ้านเราบางคนส่วนใหญ่เพิ่นก็จะมักกินดิบกันเนาะ เป็นเฉพาะบางคนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ ไผได้มา ยาม ส่ง ส่งเสียงก่อน บ่ได้มีเคล็ดลับบ่ได้มีสูตรอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบตามใจข่อยเลยเฮ็ดกินตาม สบายสบายเลย ถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น มันบ่คักปานใดมันบ่แน่นเนื้อปลานะ เพราะว่ามันใส่ตู้เย็นแล้วเนาะ มันบ่คือปลาที่แบบสดๆนะเด้ เอาขึ้นมาจากหนองก็ มันตายใหม่ๆสินะพี่น้องเนาะ ก้างลายปลาเนี่ยค่ะ คันผักผักอัน เห็ดเกาะเห็ดลาบเนาะ ก็สีน่ะอยู่ กับประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ โดยประมาณนี้เนาะเนื้อปลาเขา เดี๋ยวมาใส่อันนี้กันเลยแบบนี้ มะนาวพี่น้อง คันใส่หมูแดงน่าจะคักเลยเนาะเนื้อมันจะแน่นแน่นดีขนาดเลยนะหมูแดงนะ แต่ว่าอยู่บ้านอันนี้ค่ะ
เอาเอาเอาปลากินแล้ว
คาดแล่นเข้าป่าไปหา ปกติในกกม่วงในเฮือนนี่ก็หลายๆนะแต่ว่าจะมันไปซะเบิด มาปีนี้บ่มีจังหางที่จริงเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ไปสู่มันได้ มันเบิดเวลามันก็ไปเองมัน
เอ้า
มักนาวอยู่หน้านี่ ในมันโคตรลายเลย เป็นสาวในมากนะ มาเล็ดมันนะพี่น้อง มันแดดเนาะมันลดอะไร เนื้อมันยุ่ยเบิด มันบ่มัดบ่หมดพี่จังอัน เดี๋ยวขออนุญาตคั่นไปอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็คั่นน้ำมะนาวออก คั่นน้ำมะนาวแล้วพี่น้องก็จะมาลงมือ ปรุงเครื่องกันเลยแบบนี้นะ อันนี้เป็นก้านเขาคั่นมะนาวดีเด้อพี่น้องบ่ได้เปลี่ยนหม้อใหม่ใส่หม้ออันเก่าเลย
อยู่เก่าก็ โอ้ยล้างมือก่อน
เป็นนัวกะ
อยู่ห้องจัง
ก็ลูกอุมิดใหญ่ พุทธยะ
ต้องมีสองแบบเนาะ
เออเนาะ
แบบน้อยไว้ เอือบเอือบอืม ใส่เจียวใส่ยัง แบบใหญ่แบบใส่ต้มใส่แกง
น้ำปลา คัดบัวสั้นแหละนะเนาะ
อืม
มันนานละลายได้ยำโคก สุกแล้ว
ปิ้งล้างมือก่อนเข้า
ปรุงรสอ่ะนะคะน่าจะสุกแล้ว ใส่ข้าวคั่วก่อนพี่น้อง แล้วอุ่นปลาให้เด็กๆ ผัก เสริม
ยกมือคุณเฮ้ยยิงมึงรู้ไหม ยิงหรือเปล่า
อย่าไปแห้งเด้อ สิขัวอันนี้อยู่ เป็นนัวกับบละลายเด้ออันนี้ หน้าตาก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยซับกระโตก
มาเด้อมาใช้ขึ้นมากินข้าวมาใช้
ไฟแห้ง
เอามาคิตตี้กับพี่พิก
อ่ะอ่ะมามามาอยู่พี่ ต้มปลา
ประมาณนี้พี่น้องหน้าตาก็ได้
ระวังมันไหม้เร็วเร็วเร็ว ไฟแห้ง
เดี๋ยวเขาจะมาคั่วเนาะมาคั่วแล้วขึ้นกระโตกคลิปนี้เฮาบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะ
ระวังมันไหม้ดำนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวแม่ปอนของเด้เนาะจอกอยู่นะฮันน่ะ
มาเลย ใส่หม้อกันพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ซีมจักสิเป็นอะไรรสชาติ
เราเขียนตัวเลขมันจับเนาะ
คันผู้ใดบ่อยากบ่อยากเอามาคั่วก็ ลวกน้ำมันสุกๆเลยมา มาสุกทีหลังใส่เครื่องทีหลัง
เอาป้าไปปิดไว้ก่อนกูจะกินอยู่ห่มกูได้แฮม
ตักมาใส่นี่น้ำค่ะน้ำต้มค่ะพอน
แฮมเด้
ตักใส่นี่ อ่ะ
อันตักค่ะ
พอแล้ว
อ๋อ
พอแล้ว
นัวแล้วน้ำต้มอยู่นัวแล้ว พาหม้อใหญ่มาให้เด้อเฮ้ยน้ำหม้อหนึ่งมันจะแล้วเจ้าข้างขึ้นเนี่ยเด้ออ้ายอุ่นไข่เล็กน้อยไข่นกกระทาเล็กน้อย
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ คั่ว อู้อันนี้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะปิดพายพี่น้องเบิ่งก่อนสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะไปแล้วเด้อบ๊ายบาย